เขาทําอะไรมาใส่ไล้ป้ายสีก็เฉยเหมือนพระศาสดาบอกเนี่ยสีมาระบายในอากาศสีติดอากาศไหม <S <S 1> <S 1> ก็ไม่ติดนะใครเขาจะใส่ลล้ป้ายสีเขจะด่าทอว่าเราทําจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน,น้ํนาคนเอาเท้ากระทืบดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้ำลายใสย่อุจจาระปัสสาวะรถใส่ดิน,ด,นดินก็เฉยคือยมต้องนิ่งต้องนิ่งมากตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วเราต้องนิ่งนิ่งนะ ทำติดเสมอด้วยน้ําใครเขาจะเอาของสกปปกโสกโรกทิ้งลงในน้ําน้ําก็ไม่อิดหนาละอาใจน้ําก็นิ่งเฉยทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่ไงอยู่ด้วยธรรมะคืออนาปานสติทําให้มากนะเอาธรรมะเป็นเพื่อนนะเหมือนพระศาสดาตรัสเนี่ยนะพราหมณ์ที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็ด่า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 พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเออพรามณ ญาติไปมาบ้านพราหม์บ้างไหมบอกเคยแล้วเคยพราหม์เคยเวลาญาติพี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ําให้เขาบ้างไหมก็บอกเคยแล้วถ้าญาติที่มาเยี่ยมพราหม์เนี่ยไม่ทานข้าวและน้ําที่พราม์เอาไปให้เนี่ยข้าวและน้ําจะเป็นของใครพราหม์ก็บอกว่าก็เป็นของเขาเหมือนเดิมพระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยการด่าของพราหม์เนี่ยเป็นของพราหม์แต่ผู้เดียวนะ เพราะว่าตถาคตไม่บริโภคร่วมนะอ่านั้นเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขานะอกุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทําร้ายโยวยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อนเมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลกรรมบทสิทธิจิตของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกัมเนลิชานเปริวิสัย